ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับFC น่ารักทุกท่านนะครับก็สวัสดีกันช่วงเช้าๆนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเมื่อคืน ตกทั้งคืนนะครับ ก็ ไฟดับไปตั้งหากครับเช้านี้นะครับ เขาก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับขอฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปพระเครื่องต่างๆครับเนื้อเด่นชิงผงของ ช่อง YouTube ประภาสขอบพิมายนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็นำพระ มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน3องค์นะครับก็จะเป็น พระลังคิว2องค์นะครับบางขุนพรหมและวัดระฆังครับ ในองค์ก็เป็นเครื่องพลาสติกนะครับก็เป็นวัดบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ หลังปั๊มตรายางนะครับองค์แรกนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ บางขุนพรหมก็จะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อหามวลสารก็จะน้อยสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่พุทธคุณนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็วงจรนะครับสำหรับของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มตรายางนะครับออกแดงออกส้มนะครับ ออกม่วงนะครับก็วานไปนะครับ มีหลายสีนะครับสำหรับปั๊มตรายางนะครับ สีน้ำเงินก็มีนะครับ นี่คือปั๊มตรายางนะครับเป็นรูปเจดีย์นะครับ ซึ่งเปิดกุเมื่อปีพ.ศ. 2500นะครับ เป็นทางการนะครับเปิดเป็นทางการนะครับ ก็จะมีปั๊มตรายางด้านหลังแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดู อีกองค์นะครับก็เป็น บางขุนพรหมเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับ นี่ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ลงรักปิดทองไว้นะครับก่อนนี้นะครับ นำไปบรรจุกุนะครับก็ขับกุเต็มไปหมดนะครับนี่เอามาล้างผิวนะครับ ล้างด้วยน้ำส้ม 5% นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเนื้อหามวลสารเยอะหน่อยนะครับ แต่ขึ้นกุจากบางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้เกศทะลุซุ้มนะครับ ครับจะมีหลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ปิดนี่นะครับก็มี มองเห็นเศษทองครับ นะครับเปลวอาทิตย์ ก็ปิดไว้ ก่อนลงกุนะครับ นี่นำมาล้างครับ ในเนื้อพระก็จะมองเห็นผง เงินผงทองนะครับอยู่ ปะปลายนะครับ มีล้างผิวแล้วนะครับตรงนี้นะครับผ่านการ ใช้ผงขมิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับจะออกสีเหลืองแบบนี้นะครับ ไม่เป็นสีนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วย นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับก็มาดูองค์ที่3นะครับองค์ที่3ก็จะเป็นของวัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็นของวัดระฆังนะครับ พิมพ์วัดระฆังนะครับ อันนี้ก็ผ่านการล้าง ผิวมานะครับ ล้างเองนะครับเพิ่งล้างเมื่อวานวันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อหามวลสารเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นของวัดระฆังนะครับ แต่ก็ไม่เยอะจนน่าเกลียดนะครับ พอประมาณนะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ ครับสำหรับวัดระฆังนะครับเขาจะโยก็จะเอียงนะครับ ดูฐานเขานะครับถ้าตั้งแบบนี้จะเอียงนะครับแต่ถ้าตั้งแบบนี้จะเห็นตรงนะครับ แต่แบบนี้นะครับแบบนี้เอียงนิดหน่อยนะครับ แต่วัดระฆังแล้วนะครับก็จะเอียงนะครับจะไม่ตรงสวยนะครับ นี่นะครับ ไหล่ขวาก็จะสุดหน่อยนึงนะครับซอกรักแร้นะครับก็จะสูงกว่าซอก ขวานะครับแต่ว่าด้านซ้ายนะครับซ้ายไหล่สูงกว่านะครับ ตรงนี้ผ่านการ ล้างผิวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ ครับสำหรับวัดระฆังก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ความสูงความกว้างนะครับก็จะนิดนึงนะครับใหญ่กว่านะครับ สังเกตดูนะครับสังเกตดูแล้วจะเอียงจะเฉียงนะครับสำหรับ องค์พระระฆังนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับยังไม่ได้ลองผงขมิ้นนะครับสำหรับวัดระฆังนะครับ ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสนใจอยากจะ เช่าบูชานะครับหรือ นิมนต์ไป เลี่ยมกรอบขึ้นคอนะครับก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ โทรสอบถามดูได้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีปั๊มตรายางนะครับ สำหรับนี้จะเป็นนะครับนี่ครับจะนูนกลางนะครับเป็น รอยยุบย่นนะครับ ของเก่านะครับให้เห็นนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ไม่ใช่วัดระฆังนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ ส่วนสำหรับองค์นี้ครับวัดระฆังนะครับ ตั้งแบบนี้จะตรงนะครับตั้งแบบนี้จะเอียงนะครับสำหรับฐานรูฐานนะครับ ก็จะมีเส้น นะครับพิมพ์นะครับ วิ่งลงมานะครับ หายไปตรงช่องระหว่างแขนนะครับขององค์พระนะครับ ดูแลจะคงจะใหญ่กว่าวัดบางขุนพรหมนิดหน่อยนะครับสำหรับวัดระฆังครับ ตรงนี้กับองค์นี้นะครับจะเท่ากันนะครับสำหรับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เจ็บทะลุซุ้มตรงนี้แล้ว ก็จะเล็กสักนิดนึงนะครับแต่แก่งนะครับแก่ง โดนกันจะดังกิ๊กกิ๊กนี่นะครับ เนื้อแก่งนะครับสำหรับพระ วัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ มีเวลานะครับหรือว่ามีพระใหม่มานะครับก็จะกลับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลี่ยมกรอบก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สวยทีเดียวนะครับ จะมองไปทางวัดระฆังนะครับแต่ออกกุวัด บางขุนพรหมนะครับตรงนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผ่านช่อง YouTube พระบ้านของพี่ไม้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับหากสนใจองค์ไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ